แดดจัดมากเลย แดดจัดมากเลย ถ้ากล้องสวยๆนะ จะได้ภาพสวยๆเลย แต่ถึงกล้องเป็นยังไง อาจารย์ก็มีฝีมือ ถ่ายได้สวย เห็นสายรุ้งไหม เห็นสายรุ้งไหม ดูดีๆ มีรุ้งนะ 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 ฝีมือ ฝีมือ ถ้าใครไม่เห็นก็ช่วยไม่ได้ นี่เป็นบรรยากาศภายในบ้านของอาจารย์ นางสาวนพวรรณ พากเพียร เอ่อ จากต้นใหญ่ๆมโหฬารกลายเป็นต้นกระจิ้วเดียว เหลือแค่นี้ จากต้นเล็กๆกลายเป็นต้นใหญ่ๆขนาดนี้ มันไม่มีอะไรแน่นอนเลย ต้นใหญ่ๆก็เล็กได้ ต้นเล็กๆก็ใหญ่ได้ นี่พูดถึงต้นไม้ เออ ต้นไม้ พูดถึงต้นไม้ เห็นไหมเนี่ย จากต้นเล็กๆก็กลายเป็นต้นใหญ่ จากต้นใหญ่ๆก็กลายเป็นต้นเล็ก ดูสิเนี่ย อันนี้มันต้นวาสนา มันเคยใหญ่มากเลย อืม แต่มันก็เล็กลง วาสนาน้อยลงว่างั้นเถอะ ไอ้ต้นโพ ต้นโพนี่มันเล็กก็จิ๋วดิ๋วดิ๋วดิ๋ว แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เอ่อ หลวงปู่บอกอย่าปลูกต้นโพไว้ในบ้าน ก็ตัดไปครั้งหนึ่ง แล้วมันก็ แล้วมันก็งอกอีก คือว่าเคยขึ้นมาแล้วหลายรอบนะ เดี๋ยวก็ขึ้นหลังบ้าน เดี๋ยวก็ขึ้นตรงนู้น เดี๋ยวก็ อ่ะอ่ะเขาอยากอยู่ด้วยนะ เขาอยากอยู่ด้วย ตัดอีก เดี๋ยวก็งอกอีก อันนี้ต้นมะม่วง มะม่วง คุณปู่ เอ้ย คุณตาปลูกนะ คุณตาปลูก ต้นนี้คุณตาปลูก ต้นเก่ามันมากเลย อร่อย ยายก็ฟันซะเรียบเลย ตายไปแล้ว ต้นใหม่ เพื่อนบ้านเอามาให้นะพัน ลูกเบิ่มเลย ปีแรกออกนะ มีลูกแค่สามลูก ในบ้านมีสามคนคนละลูกพอดีเลย ปีนี้เงียบเหงาเศร้าซวงเลย ไม่ได้ดกไปกับเขาเลย เราก็อุตส่าห์กอดรัดฟัดเหวี่ยงหวังว่ามันจะมีลูก เออ เปล่านะ ไม่ได้ทำอะไรกับต้นมะม่วงนะ อย่าคิดผิดนะ เออแล้วต้นไม้ที่ชอบอ่ะ ไม่ใช่ต้นมะม่วง โอเค โอเค นี่คือ ต้นคนที เออ คนที ต้นคนที นี่คือต้นคนที เคยเห็นต้นคนทีขนาดนี้ไหม ในโลกนี้มีอยู่ต้นเดียวนะ ที่มันเลื้อยขนาดเนี้ย ขึ้นไปบนหลังคาเลย ขึ้นบนหลังคา เออ แล้วก็เลื้อยแบบเต็มหน้าบ้านเลย ต้นคนที นี่คลิปนี้ยาวไปแล้วนะเนี่ย ว่าจะเอาคลิปสั้นๆ กลายเป็นคลิปยาวๆ เนี่ย มีแต่คนบอกว่าตัดเถอะ รกรก มีแต่คน มีใครมาคนหนึ่งไหมที่บอก โอ้โห สวยจังเลย มีนะ มี มีคนบอกสวยมากเลยอาจารย์ มีลูกศิษย์บอกสวย แล้วก็ชอบมากเลย มี มีคนเห็นด้วยกับอาจารย์ อันนี้หน้าบ้านอาจารย์ อันนี้คนทีนะ คนที มีลูกศิษย์เห็นด้วยครับผม หลายคนเห็นด้วยถ้าเป็นลูกศิษย์ อันนี้ดอกอัญชัน เออ ขอดูหน้าอาจารย์หน่อย โอ้ย ก็สวยเหมือนทุกวันนั่นแหละ จะไปดูอะไรมันล่ะ สวยเหมือนทุกวัน เออ ไม่มีวันไหนไม่สวย ไม่มีเลย อันนี้ต้น เบอร์รี่ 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 นี่ไง ลูก เบอร์รี่ เบอร์รี่ อร่อยไหม อร่อยสิ อร่อย ถ้าลูกดำๆอย่างเงี้ยกินได้แล้วนะ เดี๋ยวเด็ดแล้ว ถุงมืออยู่ไหน ขอถุงมือหน่อย ทำไม เด็ดลูกเบอร์รี่ต้องใส่ถุงมือด้วยเหรอ ต้องใส่ดิ ระมัดระวัง ระวังอะไร เออ ระวัง นี่ เด็ดแล้วถุงมือ โอ้ย หลุดซะหน่อยสิ เออ มันมือเดียว เดี๋ยวหลุดสองลูกเลย อุ๊บ อุ๊บ ว้า โถ่เอ้ย โอ้ย เซ็งเลย ถุงมือ ขอดูหน้าคนเด็ดหน่อยดิ ทำไม สวยๆอย่างนี้จำไม่ได้เลยไง โอ้ มาก็ เออ อืม เห็นยัง สวยไหม สวยสิ ไม่สวยได้ไง พอละ อันนี้ต้นเบอร์รี่ เบอร์รี่ ต้นเบอร์รี่ ใช่ต้นเบอร์รี่ นี่นี่ต้นเบอร์รี่ ต้นเบอร์รี่ ต้นเบอร์รี่ทำไมผิวมันเป็นแบบนี้อะ จะไปรู้เหรอ เออ โอเค แค่นี้ก่อนนะ ให้รู้ไว้ว่านี่คือบรรยากาศภายในบ้านนะจ๊ะ แล้วก็ เออ ไม่มีคนล้างรถนะ คนล้างไปเกาหลี เกาหลีใต้ เออ เดี๋ยววางก่อน จะวางตรงไหนวะเนี่ย โอเค Only you fighting fighting I love you <laughs> ลำบากมากเลย I love you ปุ๊บ